สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาถอดแผงประตูของตัว Ford Ranger XLT นะครับตามไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็จะมาตัว ตรงที่มือจับประตูครับจะเป็นตัวล็อกนะครับหาปากแบนเล็กๆนะครับ แงะ ตรงด้านในครับ เป็นล็อกแบบนี้ครับสี่ฝั่ง เป็นตัวล็อกแบบนี้สี่ฝั่งนะครับพอล็อกออกมาเสร็จนะครับก็จะเจอตัวน็อตแปดเหลี่ยมหรือดอกจันนะครับ หนึ่งตัว หลังจากถอดน็อตตัวนี้ออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาถอดที่มือจับประตูครับ ตรงมือจับประตูตรงนี้นะครับที่ด้านล่างนะครับ จะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัว เนี้ยเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆงัด แล้วก็ค่อยๆไล่ไปครับตัวนี้มันจะเป็นล็อก เนี่ยครับก็จะเป็นล็อกแบบนี้ครับ1 2 3 4เนี่ยครับ ตามหมุดขาวๆเลย ถ้าตัวล็อกขาวๆเนี่ยติดอยู่ที่แผงประตูนะครับเราก็ต้องถอดจากแผงประตูมาใส่ที่ตัวนี้นะครับตอนประกอบ ตรงนี้ก็จะมีน็อตซ่อนอยู่2ตัวนะครับคือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นน็อต4แฉก หลังจากถอดน็อต4แฉกตรงนี้2ตัวแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็มาถอดที่ตัวหูช้างประตูรถนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะมีปลั๊ก tweeter ด้วยนะครับปลั๊กลำโพง ก็ถอดปลั๊กลำโพงนะครับล็อกมันจะมีอยู่เป็นล็อกหมุด1ตัว2ตัวนะครับแล้วก็ด้านล่างอีก1ตัว พอถอดตัวนี้เสร็จถอดปลั๊กเสร็จนะครับ หลังจากถอด หูช้างด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวด้านล่างนะครับจะมีน็อตซ่อนอยู่2ตัวนะครับเป็นน็อตสี่แฉก หลังจากถอดน็อตสี่แฉกตรงนี้2ตัวเสร็จนะครับเราก็ไล่ที่ขอบด้านล่างได้เลยนะครับ จะเป็นตัวล็อกแล้ว แล้วตรงนี้ครับพอเราง้างออกมาแล้วครับจากกิบล็อกก็จะเจอตัว แล้วก็ถอดตัวปลั๊กกระจกไฟฟ้านะครับ ถอดปลั๊กกระจกไฟฟ้าเสร็จด้านในนะครับก็จะมีตัวปลั๊กล็อก เนี่ยครับ ก็จะมีปลั๊ก กับปลั๊กตัวเซ็นทรัลล็อกนะครับ ก็ถอดปลั๊กเซ็นทรัลล็อกออก พอถอดปลั๊กเซ็นทรัลล็อกเสร็จนะครับ มันก็จะติดตัวหมุดที่เป็นฝังกับประตูครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวหมุดเนี้ยฝังกับประตูนะครับ เราก็ใช้อะไรงัดออกมาก็ได้ครับ แล้วก็ถอดปลั๊ก ตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ถอดสลิงตัว มือประตูนะครับ ก็คืองัดออกมาจากล็อกได้เลยนะครับ เป็นแค่ตัวล็อกแบบนี้ พอถอดตัวล็อกนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาตัวแผงประตูออกมาได้เลยครับ อันนี้ก็คือแผงประตูที่เราถอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวด้านหลังอะครับ ก็จะมีเป็นหมุดล็อกแบบนี้ครับหนึ่ง เรียงมาเลยนะครับ ตามขอบ แต่ถ้าเกิดตัวไหนหลุดติดกับตัวประตูอยู่ก็ต้องไปถอดมาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ